สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซบเช่นเคยนะครับวันนี้ไม่ได้พามาแซบนะครับ <laughs> วันนี้มากับป้านีเช่นเคยครับผม วันนี้ก็จะมาตัดหญ้าครับผมนี่ครับที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ไม่เยอะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน แต่มันรกครับ <laughs> มีกระถางต้นไม้ด้วยนะครับต้องเคลียร์ก่อนโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูพื้นที่กันนะครับผม นี่ครับบ้านหลังนี้นะครับ นี่เจ้าของบ้านนะครับ ลุงแอ๊กก็มาตัดบ่อยครับผม 7-8 ครั้งแล้ว วันนี้ก็อีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับพื้นที่ไม่เยอะแต่มันรกครับผมแล้วมันมีกระถาง ต้นไม้ด้วยนะครับต้องเคลียร์กระถางต้นไม้ก่อนตัดนะครับ ตอนนี้ก็เทปูนตรงนี้หน่อยนี่ครับ มันก็จะเหนื่อยตรงนี้แหละครับตรงกระถางต้องเคลียร์กระถางออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยตัดครับผม นี่ครับพื้นที่ไม่เยอะครับประมาณ 40-50 ตารางวา แต่มันรกครับผมดูความรก <laughs> ขยับรถออกแล้วครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะทำการขนกระถางก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กตัดเสร็จลุงแอ๊กก็จะบอกว่าค่าแรงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องรื้อของออกมาก่อนนะครับ เป็นกระถางต้นไม้ครับเจ้าของบ้านเขาชอบ ปลูกต้นไม้นะครับแต่มันรกครับผม นี่ครับ ตอนนี้ป้านีก็ เคลียร์ก่อนนะครับลองเคลียร์กระถางต้นไม้ออกมาก่อน ถึงจะตัดหญ้าได้นะครับโหรก <laughs> เป็นไงป้านี
สุดๆค่ะ
มาทีไรก็ปวดแอวนะครับ <laughs> ปวดหลังครับผมกระถางต้นไม้เยอะเนี่ยจะต้องเคลียร์ก่อนนะครับ
หมดแล้ว
ตอนนี้เราก็เคลียร์ได้เยอะแล้วนะครับนี่ครับกระถาง ดูครับเคลียร์ออกมาไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่ครับเคลียร์ออกมาจากนู้นครับผม ตรงป้านีกำลังตัดแต่งนะครับ คือมันรกมากครับผม นี่ครับไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ยกระถาง ต้นไม้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะเริ่มตัดหญ้าแล้วนะครับโอ้โหถือว่ารกมากครับผม นี่ครับ ตอนนี้ลุงแอ๊กก็ตัดได้เยอะแล้วนะครับโอ้ยพี่น้องรกมาก โดยเฉพาะกระถางต้นไม้นะครับ ดูครับ ตัดแล้วก็มันก็จะเอี่ยมแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ใช้ได้เลย ต้นมะยม นี่กระถางที่ขนออกมาไม่ใช่น้อยๆครับ <laughs> หนักด้วย ป้านีเป็นไง ตอนนี้ป้านีก็ไล่กวาดนะครับ ที่ลุงแอ๊กตัดก็เหลือเนี่ย ยังไม่เสร็จนะครับ เหลือช่วงนี้ครับผม นี่ครับเหลือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กพักเครื่องพักคนก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะตัดต่อนะครับ ตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม เหนื่อยหน่อยเราก็ได้ตังค์ใช้นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ได้ตังค์ใช้เลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ วันหยุดรับจ็อบนะครับ ตัดหญ้าครับผม นี่ครับ จากโลกๆครับผม แปลนเอิดเติดพี่น้อง อ๋อ เอาเรื่องเหมือนกันครับผมเหนื่อยตรงขนกระถางนี่แหละครับ นี่ครับ โล่งเลยครับผม เรียบร้อยครับผมพื้นที่นี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง มันไม่เยอะนะครับแต่มันรก เป็นไงป้านีเสร็จแล้วสู้ๆเสร็จแล้วก็รับตังค์เลยนะครับพื้นที่นี้นะครับลุงแอ๊กก็คิดค่าแรงอยู่ที่600 บาทครับผมมันก็จะเหนื่อยหน่อยตรงเอากระถางย้ายกระถางออกมาตรงนี้นะครับ ที่เหลือหญ้าก็ไม่เท่าไหร่ครับผมเสร็จแล้วก็ได้ตังค์นะครับตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอ๊กพาแซบด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับทำมาหากินตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซบเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยหิวข้าวครับผมขากลับ เจอร้านนี้ครับผมข้างทางครับก็เลย โอ้ย ต้องมาลองชิมครับผมวันนี้กินก๋วยจั๊บนะครับ นี่ครับสั่งเป็นเส้นรวมนะครับเส้นหมี่กับเส้น ใหญ่นะครับรวมกัน ทำเบอร์เลอร์อีกแล้วพี่น้อง เปิดนานยังไหมคะเนี่ย
นานแล้วค่ะ
โอ้เปิดนานแล้วครับอันนี้ของป้านีนะครับ โอ้โห ครับผม โอ้ย เจออีกแล้วเครื่องแน่นๆครับผม พริก น้ำตาล ก็น้ำปลานะครับ ตามด้วยน้ำส้มครับผม
เติม เติมแบบดีน่าจังนะ <laughs>
นี่ไปตัดหญ้ามาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแล้ว
แต่หิว
หิว
โอเคจัดไป อันนี้ของป้านีเส้นรวมนะครับเส้นใหญ่กับ เส้นหมี่ผสมกันครับผม น่ากินแท้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นของลุงแอ๊ครับผมเส้นใหญ่นะครับ น่องไก่โอ้ย เลือดก้อนโตๆครับผมเครื่องแน่นๆครับ มีถั่วงอกให้ด้วยนะครับ มาปรุงกันเลยครับ นี่ครับของลุงแอ๊กครับมันต้องเผ็ดจัดจ้านหน่อยครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับใส่ลงไปพริกป่นครับผม ตามด้วยน้ำส้มลงไปครับผม ส้ม2ช้อนน้อยๆใส่ลงไป น้ำปลาเล็กน้อยครับผม น้ำตาลสักหน่อยครับก๋วยจั๊บนี่ต้องเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยครับ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ลุงแอมไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เครื่องแน่นๆพี่น้อง มาเถอะครับเด้อเป็นจะแซ่บหลาย สีสันพี่น้อง ก๋วยจั๊บหมูผสมไก่ครับ อันนี้เส้นใหญ่ เส้นก๋วยจั๊บ บ้า มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับผมเป็นตาแซ่บหลาย โอ้ยเครื่องแน่นขนาดครับผม ว้าว ใส่ถั่วงอกลงไปครับ ลุงแอ๊กชอบกินผักอยู่แล้วครับผม คนครับผม แต่ลุงแอ๊กไม่ชอบกินไก่นะครับ คือก็กินได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เดี๋ยวยกไก่ให้ป้านีแล้วกันครับผม รักเมียครับผมรักเมียให้เมียกินกระดูกไก่ครับ <laughs> วันนี้ตัดหญ้ามาเหนื่อยๆครับผม ก็แวะมา กินข้าวกินเห็นร้านก๋วยจั๊บน่ากินครับผมนู่นแหละลุงแอ๊กไปตัดหญ้ามานู่นครับทางไปบึงพระ พิษณุโลกนะครับ นี่ครับรถตัดหญ้า เป็นรถยำก็ได้ตัดหญ้าก็ได้นะครับสุดยอดเก็บของเก่าได้ครับผม ชิมพี่น้อง แซ่บคือเก่า กากหมูด้วยพี่น้อง ตับ โอ้วันนี้เหนื่อยมากครับตัดหญ้า พื้นที่ไม่เยอะนะครับแต่ว่า มันรกครับผมแล้วก็กระถางต้นไม้มันเยอะต้องขนย้ายกระถางต้นไม้ด้วย
ตัดผ้าจะตัดผ้า
นี่ครับตรงนี้ก็ไปตัดหญ้านะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้วันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่มีหญ้าตัดก็ทำออเดอร์ปักเกลือทำกับข้าวนะครับแกงหอยแกงหน่อไม้ทำทุกอย่างนะครับ วันปกติจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปขายยำครับอาชีพหลัก
ไม่เอา แซ่บแซ่บ
หิวแย่เลยมั้ง
หิว
เหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแน่นะ <laughs> เหนื่อยก็ต้องทำครับผม ครับพี่น้อง หัวใจ หิวครับไม่น่าจะอิ่มเดี๋ยวต่อข้าวครับเดี๋ยวสั่งข้าวผัดกะเพรา จานนึงแต่จะกินกับป้านีคนละครึ่ง เพราะว่ากินไม่หมดหรอก ข้าวกะเพราหมูจาน ครับผม
จานเดียวนะ
อาจารย์เดี๋ยวมาแบ่งกันกินเดี๋ยวมันกินไม่หมด แซ่บ ระหว่างรอข้าวผัดกะเพราครับ ก๋วยจั๊บก็อร่อยครับผมนี่ราคาก็มีครับบอกเรียบร้อยนะครับ รอข้าวกะเพราครับจานหนึ่งเดี๋ยวแบ่งกันกินกับป้านีครับ อร่อยครับผมใช้ได้ร้านนี้ครับผม นี่ครับดูไหมครับผัดสูตรกะเพราไฟไหม้กระทะแล้วนะครับนี่นะครับของหอม <laughs> นี่ครับสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
กระทะไม่ไหม้อร่อย
นี่แหละกระทะไม่ไหม้อร่อย หอมครับผมใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ โอ้โหหอมจริงๆครับน่ากินมากครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตักลงจานนะครับ โหอร่อยครับผมแวะมาอุดหนุนได้นะครับเส้นบึงพระครับผมทางไปบึงพระครับ ถ้าขาเข้าเมืองก็อยู่ขวามือนะพี่ สุดยอดครับผม ไปเสิร์ฟเลย มาแล้วจ้ามณี
โอ้
อ้าวจัดไป
แบบ
โอ้โหอีกจาน เดี๋ยวจะแบ่งกันกินเนาะ
น่ากิน
ไม่ไหวแล้วเพราะก๋วยจั๊บคนละชามไปแล้วครับผม สุดยอดจริงๆครับผมกะเพราหมูหมักนะครับ อ้าวใส่พริกน้ำปลาลงไปครับผม หิวเหรอ <laughs> ตัดยามาครับผมเหนื่อย
หิว
เหนื่อยแล้วก็ต้องกินให้อิ่มนะครับโอ้โห ปนีจัดก่อนเลย น่ากินครับผม
ร้อน
ปนีกินก่อนเลยครับผม เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อย เมนูง่ายๆนะครับแต่มันอร่อยครับผมชอบกินผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บครับผม ร้อนแล้วค่อยๆกินเดี๋ยวลวกปาก ลุงแอ๊กลองบ้างครับผม ร้อนๆเลย จะแซ่บหลายพี่น้อง อร่อย อร่อยมากครับผม นี่เลย ยอด พี่น้อง คำใหญ่ๆครับผม โอ้ย กินคำใหญ่หลายเดี๋ยวมันสีดาใช่ไหมกินบ่มีมารยาทขอโทษขออภัยนะครับเด้อหิวข้าว
ไปไหนคะ
สะใจอร่อย เผ็ดแซ่บร้อนอร่อย เหนื่อยด้วยหิวด้วยครับผมสุดยอด ตอนนี้ปานีอิ่มแล้วนะครับแต่ลุงแอ๊กยังไม่อิ่มครับผม ลุงแอ๊กเป็นโรคกระเพาะนะครับ
ค่ะ
เพราะข้ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม แซ่บเลย กะเพราบ้านๆ เกลี้ยง ก๋วยจั๊บก็เกลี้ยงครับผม แต่มีปัญหาตรงนี้ครับกินแล้วไม่มีเงินจ่ายทำไงเนาะนี่นะ เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวจะไปหาเจ้าของร้านนะครับ <laughs> แรกไม่มีเงินจ่ายเลย <laughs> จึงไม่ได้เงิน พี่เท่าไหร่ครับ ก๋วยจั๊บสอง
130จ้ะ
130 130 บาทเป็นจังไงบ่มีเงินจ่ายบาท <laughs> เอางี้พี่ผมไม่มีเงินจ่ายพี่พนมมือขึ้นได้ไหม ผม
ดูได้ตรงไหน
จะให้สินให้พรพี่ไม่ต้องจ่าย <laughs> พนมมือ <laughs> หยอกหยอกครับผมโอ้ยครับ130 บาทครับก๋วยจั๊บ2ถ้วยข้าวผัดกะเพราจานเบลอ1จาน130โอ้โหอร่อยมากครับผม
หมดกันไหมเนี่ย
ผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับนี่ครับเส้นทางไปบึงพระนะครับ พิษณุโลกครับผม แต่ถ้าเข้าเมืองไปนี้ นี่ถ้าเข้าเมืองนะครับก็จะอยู่ขวามือแต่ถ้าไปทางนู้นนะครับไปบึงพระนะครับ ลุงไปตัดหญ้ามาทางนู้นครับผมนี่ครับครูใจกับแม่ยานางนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับ นี่ครับป้ายร้านนะครับโอนกับหัวกับหางพี่น้อง ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ